ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า เราต้องน้อมเอาธรรมะเข้ามาใส่ไว้ในใจ อกาลิโก ไม่จำกัดกาล เพราะฉะนั้นแล้ว ธรรมะหรือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครประพฤติปฏิบัติ น้อมเอาสัจธรรม คือความจริงทั้งหลาย เข้ามาใส่ไว้ในใจ โดยใช้ตัวปัญญา เป็นตัวพิจารณาว่า ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์นั้นทรงแสดงไว้ดีแล้ว เราก็ใคร่ครวญในแต่ละสิ่งในแต่ละอย่าง และมองถึงความเป็นจริงว่าถ้าเราประพฤติ เราปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใจของเราจะว่างจะเบา จะไม่มีเรื่องทุกข์เข้ามาอยู่ในใจ เพราะอะไร เพราะเราไม่แบกทุกข์ไว้ในใจของเรา อุปมาอุปไมยว่า สมมุติเราแบกหินหรือยกหินเอาไว้ ทั้งที่พวกเราก็รู้ว่าหินนั้นมันหนัก แต่ถ้าเรารู้จักวาง รู้จักปล่อย เราก็สบาย เราก็จะได้ไม่ต้องหนัก เพราะฉะนั้นแล้ว การประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความสุข เกิดเป็นปัญญาขึ้นมา คนเรานั้นถ้ามีปัญญาแล้ว ก็จะสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าสิ่งของเหล่านั้น จะมีวิญญาณครอง หรือไม่มีวิญญาณครองก็แล้วแต่ ก็ต้องมีความเสื่อมสลายไปในที่สุด เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเกิดปัญญาเมื่อไหร่ นั่นแสดงว่า พวกเราทุกคน เข้าถึงธรรมะ เข้าถึงคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เมื่อเราเข้าถึง ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดง ก็จะเกิดเป็นปัจจตัง คือรู้ได้เฉพาะตัวของเรา เพราะฉะนั้นแล้ว การประพฤติการปฏิบัติของเรานั้น จะก้าวหน้าหรือถอยหลัง ไม่ได้อยู่ที่ พระพุทธเจ้า แต่อยู่ที่ตัวของเราเอง ว่าเราจะมีความเพียร พยายามมีขันติ มากน้อยแค่ไหน เราลองพยายาม ที่จะต่อสู้กับกิเลสทั้งห้า พยายามต่อสู้กับนิวรณ์ทั้งห้า แล้วก็มาวัดมาดูอารมณ์ตัวเองว่า เราสามารถอยู่เหนือกิเลสทั้งห้า อยู่เหนือนิวรธรรมทั้งห้าได้หรือเปล่า ลองปฏิบัติดู